สวัสดีครับนักศึกษาครับ คลิปนี้ครูจะพาพวกเรามาศึกษาข้อหารือของกรมสรรพากรนะครับ ใน เลขที่หนังสือกค 0702/5819 นะครับ ชื่อเรื่องก็คือภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย และภาษีมูลค่าเพิ่ม กรณีได้รับ รางวัลส่วนลดหรือประโยชน์ใดๆ เนื่องจากการส่งเสริมการขาย นะครับ คือข้อหารือมาอย่างนี้ครับ มีบริษัท A นะครับที่เป็นบริษัทจำหน่าย รถยนต์นะครับ แล้วก็บริษัท B ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการเช่ารถยนต์ นะครับ บริษัท A เนี่ยขายรถยนต์ให้บริษัท B บริษัท B ซื้อรถยนต์เพื่อใช้ในการประกอบกิจการนะครับ ไม่ได้มีเป้าหมายในการที่จะซื้อไว้เพื่อจำหน่ายหรือขายต่อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายไม่เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ซื้อมาให้ลูกค้าเช่า ทีนี้เมื่อครบ1ไตรมาสนะครับเผอิญว่าบริษัท A เนี่ยเขาทำส่งเสริมการขาย จึงมอบเงินรางวัลนะครับ ในฐานะที่บริษัท B เนี่ยซื้อรถยนต์ตามเป้าอาจจะ4คัน5คันก็ว่ากันไป นะครับ ทีนี้ข้อหารือก็คือว่า ข้อที่1ไอตัวเงินรางวัลตัวนั้นเนี่ยนะครับ เป็น เงินรางวัลที่ต้องถูกหักภาษีที่จ่ายหรือไม่นะครับ ข้อที่1ข้อที่2ก็คือเงินรางวัลเป็นมูลค่าฐานภาษีที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ของบริษัท B ไหมนะครับ แล้วข้อ3เงินรางวัลนั้นต้องรวมคำนวณเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลของบริษัท B ไหมนะครับ มีอยู่3คำถามนะครับ ทีนี้เรามาดูแนววินิจฉัยนะครับ ข้อหารือข้อที่1นะครับ ต้องถูกหักภาษีที่จ่ายหรือไม่นะก็แนววินิจฉัยก็คือไม่อยู่ในบังคับ คำสั่งสรรพากรนะครับ 12/2 ทป 4/2528 นะครับ ที่พูดถึงเรื่องสั่งให้ผู้จ่ายเงินได้พึงประเมินมาตรา 40 แห่งประมวลรัษฎากร มีหน้าที่หักภาษี ณ ที่จ่ายนะครับ ถ้าดูในรายละเอียดนะครับ จะเห็นว่าที่ไม่อยู่ในข้อบังคับนั้น เนื่องจากว่ากิจการบริษัท B เนี่ยนะครับ ซื้อมานะครับ ไม่ได้มี เพื่อขายต่อนะครับ ไม่ใช่เป็นลักษณะตัวแทนจำหน่าย นะครับ ซื้อมาใช้ในกิจการจึงไม่ได้อยู่ในบังคับนะครับ ทีนี้ เงินรางวัลนั้น รวมเป็นมูลค่าฐานภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ พูดง่ายๆก็คือ เป็นภาษีขาย ของบริษัท B หรือไม่นะครับแนววินิจฉัยบอกงี้ครับว่าไม่ใช่ค่าตอบแทนจากการขายสินค้าไม่อยู่ในบังคับภาษีมูลค่าเพิ่มมาตรา 77/2 แห่งประมวลรัษฎากรนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับ มาตรา 77/2 นะครับ พูดถึงการกระทำที่หมายถึงการขายสินค้าหรือการให้บริการโดยผู้ประกอบการนะครับ เคสนี้ไม่เข้ามาตรา 77/2 คือไม่ใช่การขายสินค้าหรือบริการโดยผู้ประกอบการนะครับ ทีนี้ข้อที่3นะครับเงินรางวัลต้องรวมคำนวณเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือไม่นะครับแนววินิจฉัยก็คือนำไปคำนวณเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับตามมาตรา 65 แห่งประมวลรัษฎากร ครับนั่นก็คือสรุปคร่าวๆของข้อหารือนะครับซึ่งข้อหารือข้อนี้นะครับก็อยากจะบอกนักศึกษาว่านะครับในหนึ่งเคสนั้นเนี่ยนะครับพูดถึงภาษีหักที่จ่ายพูดถึงภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็พูดถึงภาษีนิติบุคคลด้วยในเคสเดียวนะครับก็หลังจากที่นักศึกษาฟังเสร็จนะครับฝากให้นักศึกษาไปติดตามดูที่ลิงก์ที่อาจารย์ส่งให้นะครับทบทวนในรายละเอียดนะครับแล้วก็ทำงานตามที่อาจารย์ได้มอบหมายแล้วมาเจอกันในครั้งหน้านะครับอาจารย์จะนำข้อหารือใดนะครับมาให้นักศึกษาศึกษานะครับสวัสดีครับ